นี่ เปลี่ยนบ้างเถอะหืม ทีวีที่ดูอยู่น่ะ เปลี่ยนไปดูอะไรที่สร้างสรรค์ดีกว่านะ
รายการสาระรอบโลก
ว้าว แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมในโลกไซเบอร์ด้วย จะดูจะแชร์จะคอมเมนต์อะไร คิดและเลือกให้เหมาะสมก่อน อย่าติดโซเชียลจนเกินไป ออกไปหาอะไรนอกจอทำบ้าง อ้าว พวกโฆษณาทั้งหลายก็เหมือนกัน เปลี่ยนมาคิดให้รอบคอบ จะเชื่อจะซื้ออะไร อย่าได้ตกเป็นเหยื่อของพวกเอาเปรียบสังคมเชียวนะ เกมที่เล่นแล้วอารมณ์เสียน่ะ เปลี่ยนเถอะ เกมดีๆมีให้เลือกเล่นอีกตั้งเยอะ โอ้เจ๋ง เปลี่ยนแล้วถูกใจใช่ไหมล่ะ อือ แล้วที่สำคัญนะ ไม่ต้องรอให้ใครมาบังคับให้เราเปลี่ยนหรอก เปลี่ยนด้วยตัวเองนี่แหละ น่าภูมิใจที่สุดเลย เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่มาเป็นเด็กไทยรู้เท่าทันสื่อกันนะครับ